รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แอบเกลียดตัวเองอยู่ทุกนาที ที่ไม่ยอมห้ามใจ อยากจะลองย้ำกองไฟไม่สนอะไรชั่วดี จุดจบที่รอก็รู้ในใจ ไปไม่ไกลกว่านี้ มาที่หลังที่นั่งที่มีก็แค่ในมุม ที่จำต้องซ่อนใครๆมีแต่คำว่ารักปลอมๆตอนเรานอนข้างๆกัน พอพายุความเหงาพ้นผ่านเกิดคำถามกับตัวเองว่าฉัน เป็นใคร ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรมอยู่ในลมมันมืดดำบาปกรรมก็ตามล้านใจ เจ็บปวดเท่าไรวันนี้ก็ยังดีกว่าแล้วเรื่อยไป ต่อยหน้าสักเท่าไร ก็รู้ว่าทางเดียวสุดท้ายคือหยุดเสียที ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรมเมื่อชีวิตเลือกทางต่ำบาปกรรมก็ต้องรับไป ถูกใจแต่ไม่ดีงามถูกประณามว่าไร้ยางอายต่อให้หน้าสักเท่าไร ก็ถึงเวลาทำอะไรที่ถูกที่ควร
นี่ยังไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมว่าทำอะไรลงไป แกฆ่าเมียฉันตาย
ฉันอยากจะขออโหสิกรรมในสิ่งที่ฉันทำลงไป
ออกไปให้พ้นจากงานศพแม่ฉันเดี๋ยวนี้
ตีน้อย
คุณพ่ออย่าทำแบบนี้
อัวอยากจะให้ลือ ช่วยทำของชำร่วยให้อาตีเล็กหน่อย ชงชาให้เขาดื่มหรือเปล่า
ชงค่ะ
ดีแล้วเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นคนใหม่ อัวไม่ได้ใจดำถึงขนาดที่จะให้ลือตายเหมือนมดเหมือนปลวกหรอกนะนางแขก อัวแค่ต้องการให้ลือหมดฤทธิ์ นอนเป็นผัก ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของอัวอีกก็แค่นั้นเอง
อามาครับ ผมกับคุณยอดเรายังไม่เคยตกลงว่าจะแต่งงานกันเลยนะครับ
อัวก็ไม่เคยคิดว่าลือกับอาคุณยอดจะแต่งงานกัน
แต่อามาไปคุยกับเรยาเรื่องของชำร่วย
อัวก็แค่อยากจะให้มัน เลิกยุ่งเกี่ยวกับลือ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ ไม่ว่าลือจะแต่งงานกับอาคุณยอดหรือกับใคร ถ้ามันอยากจะได้ลือมันก็ต้องเอาให้ได้อยู่ดี มันสำคัญอยู่ที่ตรงตัวลือ ว่าลือเองน่ะ จะเลิกยุ่งกับมันให้เด็ดขาดไปเสียที
อามาพูดเหมือนผมเป็นผู้ชายมักง่ายคว้าใครมาก็ได้อย่างนั้นเหรอครับ
โอ้ก็แค่เป็นห่วงลือ
อามาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรักอามานะ แล้วผมก็อยากให้อามารักตัวเองด้วยนะครับ ตัดเรยาเขาออกไปจากครอบครัวของเราสักที อย่าไปพูดถึงเขาอีก ผมไม่อยากให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกจริงๆนะครับ
มาก็หวังว่า อีนางแขก มันจะไม่มายุ่งกับพวกเราอีกตลอดกาล
นี่ค่ะ ทองรับรองเลยนะคะว่าถ้าให้ทองเป็นโต้โผของงานนี้เนี่ยมูลนิธิของเราจะทำยอดได้ทะลุเป้าแน่นอนค่ะ
น้องทองคะ พี่ว่าช่วงนี้น้องทองเนี่ยเบรกโครงการพวกนี้ไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ
ทำไมล่ะคะหรือว่า โครงการนี้มีปัญหาอะไรแนะนำทองได้เลยนะคะทองจะได้เอากลับไปแก้ไขค่ะ
ปัญหาน่ะมันไม่ได้อยู่ที่โครงการหรอกนะคะมันอยู่ที่คนมากกว่าค่ะ คือว่าพวกเราเนี่ยซึ่งอาจจะรวมถึงคนขึ้นข้องประเทศนะคะ ได้ยินเรื่องของน้องทองกันหมดแล้วนะคะ
คุณทองคะเห็นข่าวของตัวเองหรือยังคะ
ข่าวอะไร
ก็ข่าวซุบซิบที่ลงในสังคมออนไลน์นะสิคะ เดี๋ยวพิงจะอ่านให้ฟัง หลายคนคงรู้จักคุณประกายทองในฐานะทายาทคนเดียวของเศรษฐีเฒ่า ที่อยู่ๆก็ตายด้วยโรคหัวใจ แต่ความจริงแล้วเหยี่ยวข่าวรายงานว่าไม่ใช่ เรื่องจริงของเธอก็เป็นแค่ ที่ถูกเศรษฐีเฒ่าเก็บมาทำเมีย แต่วันดีคืนดี เธอก็ใจร้าย ปล่อยให้ผัวตายเพื่อฮุบสมบัติ ส่วนผู้ชายที่เธอบอกทุกคนว่าเป็นหลาน ที่แท้ก็คือผัวเด็กที่เธอชุบเลี้ยงเอาไว้ค่ะ
แต่พี่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อหรอกนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ในเมื่อข่าวมันออกไปแบบนี้แล้วเนี่ย มูลนิธิของเราก็อาจจะพลอยโดนหางเลขไปด้วย พี่ก็เลยอยากจะให้น้องทองน่ะช่วยเฟดตัวเองออกจากมูลนิธิสักระยะหนึ่งนะคะ พี่ขอตัวก่อนนะคะ
เออ ขอโทษนะคะคุณทอง พิงอยากให้คุณทองดูบัญชีของโรงแรมเดือนนี้หน่อยค่ะ
อะไรกัน ทำไมยอดมันตกขนาดนี้
ไม่ใช่แค่ยอดของโรงแรมเท่านั้นนะคะที่ตก ยอดที่สปอร์ตคลับก็ตกด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ลูกค้าเข้ามาขอยกเลิกสมาชิกสปอร์ตคลับกันใหญ่เลยค่ะ แถมบางรายก็มาขอใช้สิทธิ์ refund เงินคืนด้วยนะคะคุณทอง เราจะทำยังไงกันดีอะคะ ถ้าขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป ทั้งสปอร์ตคลับ ทั้งโรงแรมต้องเสียหายไปกว่านี้แน่ๆเลยค่ะ
คิดว่าไล่ฉันได้ แล้วจะอยู่รอดได้หรือไงฮะ ฉันล่วงได้ แกก็ล่วงได้เหมือนกันแหละ อย่าลืมสิ ว่าเราสองคนน่ะ มันกำพืชเดียวกัน
ตอนนี้ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าฉันจะต้องทำยังไง ฉันรู้แค่ว่า ฉันควรจะต้องจัดการกับใคร
อะไรนะครับ คุณทองจะให้ผมกลับไปปอกลอกคุณฟ้าอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ปกตินางนั่นมันก็โง่ไม่มีที่ติอยู่แล้ว และยิ่งตอนนี้มันกำลังอ่อนแอ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เธอจะทำให้มันหมดตัว
ผมมีคำถามเดียวนะ ทำไมผมต้องทำตามที่คุณบอกผมด้วย
ก็ถ้าเธอยอมช่วยฉัน ฉันก็จะรับเธอกลับมาอยู่ด้วยเหมือนเดิม ฉันรู้นะ ว่าเธอเองก็เหนื่อย ที่ต้องวิ่งไปเกาะคนนั้นทีคนนี้ทีเหมือนแมงดาไร้บ้านแบบนี้ และถ้าไม่เข้าข้างตัวเอง เธอเองก็คงรู้ดี ว่าไม่มีใครให้เธอได้เท่าฉัน และยิ่งเป็นอีนางเรยา ยิ่งเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด คนที่ทำมาหากินไม่เป็นแบบมันเนี่ย อีกไม่นานมันก็ถลุงเงินจนหมด เธอก็แค่ เข้าไปทำให้มันหมดตัวเร็วขึ้นก็เท่านั้น
อุ้ยคุณฟ้า คุณฟ้าหาอะไรเหรอคะ
เอ่อ ตะกร้าชา แดงเอาไปทิ้งหรือยัง
โอ้ยยังค่ะยัง
ดีเลย งั้นเอามาให้ฉันนะ ฉันอยากทำงานอะ
ค่ะค่ะคุณฟ้า มาแล้วค่ะ
นี่ใบอะไรอ่ะ อย่างนี้หรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าบุหงา
อืมไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่คงเป็นของที่ดีมากกระมังคะคุณนายเม่งฮวยอ่ะถึงสั่งใช้ให้เป็นของชำร่วยในงานแต่งงาน
คงงั้นมั้ง สำหรับลูกชายสุดที่รัก และลูกสะใภ้ที่แสนดี ทุกอย่าง มันก็คงต้องดีที่สุดแหละ
ชาค่ะคุณฟ้า
จ้าอะไรอะ รสชาติมันแปลกพิกลน่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เขาบอกว่าสรรพคุณนะคะช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายค่ะ แดงก็เลยซื้อมาให้คุณฟ้าดื่ม คุณฟ้าจะได้หลับสบายนะคะ
ขอบใจมากนะแดง
เออ คุณฟ้าคะ เดี๋ยวแดงจะไปตลาดคุณฟ้าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ แดงจะได้ซื้อไปทำให้
ซื้อชานี่มาเพิ่มแล้วกันจ้ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อร่อยหรอกนะ แต่ฉันอยากจะดื่มมันแทนเหล้านะ ฉันจะได้หลับให้สบาย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเหล้าอีก
ค่ะค่ะได้ค่ะคุณฟ้า
มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นี่มึงกล้าขโมยปืนกูเลยเหรอวะ
ฉันบอกให้ออกไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe YouTube ในช่อง แปด ด้วยนะครับผม ไปเลย ติ๊ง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 